ิบิบัตการของทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้มีการบุกค้น,คนแหล่งพักยาเสพติดระดับชุมชนเจ้าหน้าที่นะคะและตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าตรวจค้นภายในชุมชนซึ่งทางเจ้าหน้าที่มีข้อมูลมนะคะว่าเป็น,นสถานที่มีการแกล้งระบาดของกลุ่มผู้ค้า,ยา,าย,ย,ยาเสพติดรายย่อยและมีรูปเสพยาเสพติดผ่านป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสนะคะก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนที่กำลัง กูจะเล่าให้มึงฟังว่ามันจริงหรือไม่จริงเรื่องราวของสลัมที่พวกบึงเคยได้ยินให้มึงตั้งใจฟังไม่ได้มาฆ่าหรือไล่กินนี่คือเสียงเด็กเหี้ยที่แสบที่สุดในใต้ดินเรื่องราวนชุมชนเกิดขึ้นตองตอกฟอกซอยก้างบางคืนดึกดื่นมีคนนั่งลอกฟอยทำตัวธรรมดาแต่สายตาชอบลอยบางคนก็ดมกาวดึงดาวละล่องลอยในซอยเป็นเรื่องปกติที่คนก็เห็นอยู่ตำตารุ่น สอนน้องรุ่นน้องก็จํามาบางคนดุดนาแข็งบางคนดุดกันจาพ่อรัวยากจนบางคนต้องทายาแต่โตมาไม่ได้งงบางคนฉลาดจับมีตํารวจตามล่าจะไปหน้าประกาศจับมีคดีฆ่าคนตายไม่ได้กลัวจะบาปหนักและกูแม่งเติบโตมาในยุคที่ยาระบาดหนักกูไม่ได้เป็นในโซ่เพราะพวกกูโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโซ่เพราะพวกกูโตในชุมชนน่ะ ชุมชนน่ะตอนในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโซกพรกูตในชุมชนน่ะตอนในชุมชนน่ะตอนในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโซกพรากูตในชุมชนน่ะตอนในชุมชนน่ะตอนในชุมชนเรียนโรงเรียน ไม่ใส่สูตรหรือปลูกไทยภาพที่เห็นตอนมอนหนึ่งคือเพื่อนกูนั่งดูไทยมันสุดไฟและถามว่ามึงจะดูดไหม,ไมอาการเพื่อนกูเริ่มดีดเมื่อตัวยาถูกใช้ใครที่เป็นเยาว,วชนไปนอยู่ในคุกขังเด็กบางคนก็ออกมาเป็นคนดีในตอนนี้ที่ขังเสร็จบางก็โดนตำรวจข่าบางก็วาดทหารเก็บกูยังมีเพื่อนอีกมากมายที่อยู่ในค่ายและสารเด็กแม่งเจ็บแล้วไม่จำทำผู้ใหญ่เขาเอื้อมกันโดนด่าโดนว่าทําไมมึงไม่เตือนมันรับเพื่อนพี่น้องพวกเราต้องเตือนกันกูไม่อยากให้มึงไปใช้ชีวิตใน เลือนจับเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อครับผมครับพี่แต่ถ้ามึงติดคุกพ่อแม่ต้องรับนี่ตีลันฟันแทงแม่งรักน้องรักพี่กับต้องโดนไล่ข่าเพราะขายยาทับที่กูไม่ได้เป็นในโซ่เพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโซ่เพราะ